สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ เห็นขนมสวยๆนี้ไหมคะ ค่ะ อันนี้เป็นขนม เรียกว่าเม็ดพลอยนะคะ สวยมากเลยเด็กๆชอบมาก นะคะ คนโตอย่างเรายังชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นขนมโบราณเลยนะคะ เห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ อันนี้เรียกว่าเม็ดพลอย สีสันจะสวยงามมาก นะคะ เม็ดพลอยนี่ นะคะถ้าเราขายอยู่ที่หน้าร้านเนี่ย นะคะ เวลาเขามีแถวบ้านเนี่ย เวลาเขามี พวกงานแต่งนะคะ เราก็จะขายได้ด้วยพวกนี้นะคะ จะขายในราคา กิโลหนึ่ง90 บาท นะคะ ที่ขาย 90 นี่โหเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าขนมชนิดนี้มันเบา เบายังไงนะคะ ปี๊บหนึ่งปกติขนมทั่วๆไปนะคะ จะใส่ 5 กิโล แต่ว่าถ้าเป็นเม็ดพลอยเนี่ย นะคะปี๊บหนึ่งนะคะปี๊บหนึ่งก็จะมี แค่ 4 กิโล นะคะ มีแค่ 4 กิโล อันนี้จะเป็น ตาสิงบินนะคะ ตาสิงบิน มันจะมี 4 กิโลครูอ้อซื้อมาเนี่ยมันปี๊บนี้ 270 บาท นะคะ แต่ก็เคยซื้อยี่ห้ออื่นนะ ยี่ห้ออื่นก็มีตั้งแต่ 250 นะคะ จนถึง 300 อ่ะนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อเราก็เลือกดูเอานะคะ อันนี้ก็ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ270 เนี่ยถูกนะ เพราะว่าทั่วๆไปเราก็จะซื้อขนมปังปี๊บอยู่ถึงประมาณ ถึง 300 นะคะ ขนมปังปี๊บท่านี้ว่า มันเบามากเลยนะคะมันเบาทำให้ คนค้าขายอย่างเราเนี่ย นะคะ ก็จะขายได้กำไรเพิ่ม เนื่องจากว่าปริมาณ เยอะแต่น้ำหนักเบา นะคะ ดูอันนี้นะนี่ที่ร้านแพ็คขายเนี่ย นะคะ ใส่ถุงขนาด 2 นิ้วคูณ 10 นิ้วนะคะ ขาย 10 บาท นะคะนี่ขาย 10 บาท ขาย 10 บาท ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้แพ็คขายเด็กๆที่หน้าร้านแล้วก็ส่งโรงเรียนด้วย นะคะตัวนี้จะอยู่ที่ 5 บาทนะตัวนี้จะใส่ประมาณ 15 ชิ้น นะคะ ประมาณถึงไหมเนาะ15 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะคะ 13 ชิ้น นะคะ ตัวนี้นี่ ไม่ได้นับว่าจำนวนกี่ชิ้นนะคะ แต่ว่า ใส่จนเต็มจนเหลือ ถุงเนี่ยให้พอให้เราได้ผูกลวดตรงนี้ นะคะ คราวนี้เรามาดูนะว่า แพ็คยังไง นะคะไม่ยากนะคะก็ ใช้ถุงขนาด2คูณ 2คูณ10 นิ้วนะคะ เมื่อก่อนเคยแพ็คแล้วใส่ถุงจีบ นะคะ ปรากฏว่า ใส่แล้วมันต้องใส่จำนวนมากๆอ่ะเนื่องจากว่ามันไปกองอยู่ข้างล่างหมดเลย นะคะแต่ก็ ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะตอนนี้นะคะก็มาแพ็คแบบนี้ นะคะเนื่องจากว่าเปลี่ยนรูปแบบมั่ง นะคะ ให้มันดู สวยงามขึ้น นะอันนี้นอกจากจะสวยงามขึ้นแล้วนะคะ เรายังใส่ ปริมาณเนี่ยน้อยกว่าที่เราจะใส่ถุงจีบนะคะเพราะว่าถุงจีบต้องใส่เยอะหน่อยถึงจะสวยค่ะอันนี้เราก็ ถ้าจะง่ายๆทีหลังก็นับเอาไว้เลยก็ได้ค่ะว่ามันจำนวนกี่ชิ้นนะคะแต่ครูอ้อมไม่ได้นับคำนวณเอาว่า ให้เหลือพอที่เราจะจับจีบถุงแล้วก็ เยอะไปอีกนะคะพอที่เราจะ ใช้ลวดนะคะมานะคะเราก็ใช้ลวด จะเห็นว่าดูมันน่ากินอะถุงแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะก็เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะน่า รับประทานมากเลยนะคะคราวนี้เรามาดูถุง5บาท นะคะถุง5บาทครูอ้อก็จะใช้ ถุงขนาด3คูณ5นะคะ3คูณ5เมื่อกี้เรานับเมื่อกี้13ชิ้นเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 13ค่ะสีลงไปจะได้สวยๆนะคะก็จะได้แบบนี้ นะคะ จับจีบให้ดูสวยงามนะคะ ใช้ลวดรัด เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคราวนี้เรามาดูนะคะ ปี๊บนี้ 4 กิโลซื้อมา270 บาท นะคะซื้อมา270 บาทคำนวณแล้วเนี่ย ต้นทุนจะอยู่ที่67 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล68คิดไป68เนาะ68แล้วทำถุงแบบนี้ถ้าเรามาคิดนะคะใน1กิโลอันนี้เราจะคำนวณใน1กิโลก่อนเนาะใน1กิโลเราทำถุง10บาทลักษณะแบบนี้นะคะตั้งวางเรียงเยอะๆสวยงาม นะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะอุ้ยชอบมากเลยพอออกกล้องแล้วยิ่งสวย นะคะ แบบนี้ ขาย 10 บาทนะใน 1 กิโลเราจะแพ็คได้ถึง 26 ถุงแบบนี้เลย นะคะ 26 ถุงเป็นเงิน 260 บาทนะคะ แล้วเราลองมาคิดเนาะ 260 บาท ขายกิโลหนึ่งเกือบ ได้ทุนคืนละเหลืออีก 10 บาทได้ทุนคืนละ นะคะ กิโลหนึ่งเนี่ยนะคะเราแพ็คถุง 10 บาทได้ถึง 260 บาท นะคะเรียกว่า กำไรเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าปี๊บหนึ่งเนาะถ้าปี๊บหนึ่งเราจะได้ถึง 1,040 บาท นะโอ้4เท่าเลยนะคะได้กำไร4เท่าเลยที่มันได้กำไรเยอะเพราะว่าตัวนี้มันเบามากพอเบามากแล้วคือ กิโลหนึ่งอะน้ำหนักมันเยอะไอจำนวนเนี่ยปริมาณเนี่ยมันเยอะ นะคะมันเยอะมากเลยทำให้ ขายแล้วได้กำไรเยอะนะอันไหนขนมตัวไหนที่มันเบาๆอะนะคะจะขายแล้วได้กำไรเยอะมากเลยแต่ที่ขายมาก็คือตัวเนี้ยได้กำไรเยอะที่สุดเลยนะคะแล้วก็ขายดีเนื่องจากว่ามันมีสีสันนะคะ เรียกลูกค้าเด็กๆตัวน้อยๆนะคะแล้วก็คนโตเห็นก็ชอบซื้อไปให้ลูกให้หลาน นะคะคราวนี้เรามาดูตัว5บาท ตัว5บาทที่เราแพ็คเนาะ5บาทเนี่ยเมื่อกี้เราใส่ไป13ชิ้นมันก็จะใส่เหมือนกับใส่น้อยกว่าตัวนี้ไปเยอะเลยนะคะ5บาทนี่1กิโลทำได้60ถุงเลย นะเนี่ย1กิโลทำได้60ถุงถุงละ5บาท นะคะเท่ากับ300เลยนะเมื่อกี้ตัวนี้ตัว10บาทนี้1กิโลนะคะทำได้26ถุงได้เป็นเงิน260บาทแต่ตัวเนี้ยได้60ถุงนะตัว5บาทได้60ถุงได้เป็นเงินถึง300บาท แล้วกิโลหนึ่งนะคะเราซื้อ1กิโลเนี่ย นะคะได้ในราคา68บาท แต่เราขายได้300นะคะพวกค่าถุงค่าอะไรเนี่ยครูอ้อเคยบอกคำนวณแล้วนะคะว่า ถ้าใน1กิโลเนี่ย นะคะ ขนมโดยทั่วไปนะคะใน1กิโลเราคำนวณค่าถุงค่าลวดเนี่ยประมาณ5บาทแต่เนี้ย อันนี้เราให้ จำนวนมันจะเยอะกว่าจำนวนถุงที่เราใช้จะเยอะกว่าให้เราตีไปเลย10บาท นะคะยังไงก็กำไรเยอะมากด้วย นะคะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดปี๊บหนึ่ง270บาทแล้วเราทำเนี่ย4กิโลอ่ะ3คูณ4 12เราได้เงินถึง 1,200 บาทนะคะ ได้กำไรเท่ากับ 930 บาทต่อปี๊บเลยนะเนี่ยนะคะเรียกว่ากำไรประมาณ4เท่าตัวเลยนะคะก็เป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจสำหรับ พ่อค้าแม่ค้านะคะที่ ต้องการขายขนมปังปี๊บนะคะที่สำคัญนะคะในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับลูกค้าขนมปังปี๊บของเรานะคะอันเนี้ยนะคะเพชรพลอยเนี่ยจะอยู่ใน ระดับของนักเรียนชั้นอนุบาลป .1 ป .2 ป .3 เนี่ยจะชอบพวกนี้มากเลยนะคะแล้วก็ ในระดับผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ไม่ชอบรับประทานแต่ชอบซื้อค่ะอันเนี้ยผู้ใหญ่ชอบซื้อเขาไม่ได้ไปรับประทานเองหรอกนะคะเขาก็จะไปให้เด็กๆเนี่ย นะคะซื้อไปให้เด็กๆที่หน้าร้านเนี่ย ผู้ปกครองเด็กเนี่ยชอบซื้อมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับ ผู้ที่ต้องการ มองหานะคะขนมปังปี๊บก็แนะนำขนมปังปี๊บชนิดนี้เลยนะคะเพชรพลอยนะคะกำไรดีนะคะค่ะก็อย่าลืมติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับขนมปังแต่ละชนิดเลยนะคะว่าจะขายได้กำไรเท่าไหร่อะไรนะคะเพราะเนื่องจากว่า หลายๆคนโทรศัพท์เข้ามาถามบอกให้ทำแบบนี้ให้ทีนึงจะได้รู้ไม่ต้องไปคำนวณอะไรมากมายเพราะว่าบางคนไม่ได้ซื้อเป็นปี๊บบางคนซื้อทีละ1กิโลอันไหนแบบไหนนะที่มันจะได้กำไรนะได้กำไร เป็นตัวเลขที่สวยเป็นราคาที่ดีนะคะค่ะก็อย่าลืมอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะมาดูเราอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจก็คิดว่ามันมีความรู้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ